สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่องคมนตรี เปิดงานวันคนพิการครั้งที่ 55 ประจำปี 2567 พระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานเปิดงานวันคนพิการครั้งที่ 55 ประจำปี 2567 ภายใต้หัวข้อ พระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการ จัดขึ้นโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และเปิดโอกาสให้คนพิการได้พบปะสังสรรค์และสนุกสนาน ได้แสดงความสามารถในด้านต่างๆ สภาสังคมสงเคราะห์ได้ตระหนักว่าคนพิการเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า และสามารถมีบทบาทสำคัญในสังคมได้ หากได้รับการสนับสนุนในด้านต่างๆที่จำเป็น ซึ่งไม่เพียงแค่สงเคราะห์เท่านั้น แต่ครอบคลุมถึงการศึกษาการฝึกอาชีพ การเข้าถึงการรักษาพยาบาล และการมีส่วนร่วมทางสังคม เพราะทุกคนมีความสามารถที่แตกต่าง และมีโอกาสที่จะพัฒนาตนเอง หากมีการสนับสนุนที่เหมาะสม การที่คนพิการมีพื้นที่ในการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีโอกาสในการสร้างเครือข่าย ต่อยอดแนวคิด และสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในงานประกอบไปด้วยการประกาศเกียรติคุณบุคคลพิการตัวอย่าง การจัดนิทรรศการเกี่ยวกับนวัตกรรมด้านการป้องกันความพิการ และการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ การจัดเลี้ยงอาหารพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง การตรวจประเมินความพิการและออกบัตรประจำตัวคนพิการ การสาธิตการฝึกอาชีพ การประกอบอาชีพ และการจัดนัดพบแรงงานคนพิการ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอกแก้วกัลยา ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำวันคนพิการ เป็นดอกไม้ที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อดอกแก้วกัลยา